무궁화 꽃이 피었습니다.
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนและน้องห่านเช่นเดิม วันนี้เราจะมาทำภารกิจกันนะคะ ซึ่งภารกิจที่ว่านั้นก็คือ เราจะไปชวนเพื่อนๆมาเป็นน้องยองฮีกันค่ะ แล้วไม่ได้ชวนเพื่อนๆธรรมดานะคะ เราจะชวนทั้งชั้นเรียนเลย ซึ่งเป็นแบบภารกิจใหญ่หลวงมากๆเลยอะเอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนที่เราจะไปชวนเพื่อนๆนะคะ เราจะต้องแต่งตัวเป็นยองฮี โดยเฉพาะ boyfriend ของเราจะต้องแต่งตัวเป็นหมายเลข สี่ห้าหก ด้วยเพื่อความสมจริง ต้องเปลี่ยนสีผมซะก่อน เป็นสีแดงเหมือนหมายเลข สี่ห้าหก เลย พระเอกของเรานั่นเองนะคะ หลังจากที่เราแต่งตัวน้องยองฮี แล้วก็หมายเลข สี่ห้าหก เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปชวนเพื่อนๆทั้งชั้นเรียนมาเป็นน้องยองฮีกันให้หมดเลยค่ะ เอาล่ะ เกมจะสนุกขนาดไหน ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือเปล่า ไปรับชมกันเลยค่ะ ดูนี่สิ โอ้โห น้องห่านของเราเป็นตุ๊กตายองฮี น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ เรามีเวลาให้แค่หนึ่งวันเท่านั้นนะในการชวนเพื่อน เพราะฉะนั้นต้องรีบแล้วค่ะ เอาล่ะฮึบ เพื่อน เพื่อน มาเป็นตุ๊กตายองฮีกับเรานะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องคุยก่อนค่ะ หนึ่งวันมีเอ่มยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม เอาล่ะ <laughs> ต้องรีบคุย มาเร็ว มาเร็วเพื่อนตามมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาด้วยนะคะ เราได้คนที่หนึ่งแล้ว ชุดยองฮีอยู่ไหนเอ่ย ชุดตุ๊กตานี่ไง แล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อผ้า ให้กลายเป็นน้องยองฮีตุ๊กตา A E I O U ของเรา สีนี้เลย สีส้มเหลืองแบบนี้ สุดยอดไปเลย สวยมากๆ แล้วก็เปลี่ยนสีผมด้วยนะคะ นี่เลยสีดำสนิทแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว โอ้โห อยากจะบอกว่าตอนนี้มีน้องยองฮีตุ๊กตา A E I O U ของเราสองคนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องไปชวนเอิมใครนะ boyfriend นั่นเอง มาแล้ว boyfriend จ๋า boyfriend วันนี้เราจะไปทำภารกิจกันนะคะ ต้องรีบหน่อยนะ boyfriend ไม่งั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราไม่ทันแน่นอน มาเร็ว วันนี้ผมของคุณแดงสวยดีจังเลย come with me ตามมาเลยก็แล้วกันนะคะ เอ๊ะเราจะเอารถคันไหนไปดีนะ คันสีชมพูหรือว่าคันสีน้ำเงินดี เอาเป็นว่าเอารถของ boyfriend ไปดีกว่าค่ะ ขึ้นรถเลย มาเร็วทุกคน ฮึบ เอา <laughs> ทำไมอะ ทำไม ทำไมขึ้นไปอยู่บนนั้น อื้อหือ ดูท่าเกาะซะก่อน นึกว่าแบบเข้าไปนั่งได้แบบสี่คนนะ สรุปว่ารถคันนี้นั่งได้แค่สองคนหรอ เป็นรถแข่งงั้นหรอ เกาะดีๆก็แล้วกันนะเพื่อน มาเร็วมาเร็วเส้นทางนี้มีรถเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องขับระมัดระวังนิดนึง ทางไปโรงเรียนอยู่ทางเอิมขวามือนี่ไงเอ้ยอือหือนึกว่าจะเดินข้ามทางม้าลายทันอือหือมัวแต่ดูคนสวยใส่ชุดสีเหลือง โดนชนซะแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้เราจะต้องเข้าไปในโรงเรียนก่อน มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวจะไปชนเขานะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึง นั่นไงคุณตา หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอาล่ะจอดจอดจอด ยองฮีจอดอืดเอียด <laughs> เรียบร้อยมา พวกเราไปทำภารกิจกันเถอะเดี๋ยวหมดเวลา คุณตาขาคุณตา นี่เลยขาดไม่ได้ หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งยังไงก็ต้องชวนนะทุกคน ถ้าไม่ชวนคนนี้นะ เราไม่ครบ มาคุณตาขาไปกับหนูหน่อย วันนี้คุณตาไปเป็นหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ วันนี้คุณตาล้อหล่อค่ะ แว่นสวยมากเลย คำวิทมีตามมานะคะคุณตา แล้วก็เราจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนเดิมนะคะ เอาล่ะรีบๆเปลี่ยนหน่อยเดี๋ยวไม่ทัน เปลี่ยนเสื้อผ้าตรงไหนอะเอาลืมอีกแล้ว อ๋อนี่ไงเปลี่ยนได้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อผ้าด้วยนะคะ ให้กลายเป็นสีเขียวแบบนี้ นี่ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง ว้าว หล่อขึ้นมาทันทีทันใด กลายเป็นหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งอย่างสมบูรณ์แบบ มาเร็วคุณตา เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องวิ่งเข้าไปในโรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะต้องชวนตุ๊กตายองฮี ให้ครบทั้งหมดทั้งชั้นเรียน ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอ้ย เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ยยังเช้าอยู่ ยังพอได้พอได้ ห้องเรียนไปทางไหนเอ่ย ข้างล่างมีใครอยู่หรือเปล่า ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่นะคะ ถ้าเราไปชวนคุณครูในห้องพักครู ไม่เอาดีกว่า ไปชวนเพื่อนในชั้นเรียนดีกว่า ดูท่าจะมันกว่านะทุกคน ทางไหนล่ะ ห้องเรียนตรงนี้มีใครอยู่หรือเปล่า โอ้ เพียบเลย ชั้นเรียนคอมพิวเตอร์ นี่ โอ้โห มีสาวๆผมสวยๆทั้งนั้น ตรงนี้ดีกว่า ผมสีเขียว สีเขียวกับน้ำเงิน เราจะชวนคนไหนก่อนดีนะ คนนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน คำวิทมีเลยได้ไหม ไม่ได้ ต้องชมก่อน เอ้า ไปชมคนฝั่งทางนู้น ไม่เป็นไร ได้เหมือนกัน หลังจากที่เราชมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขา เดี๋ยวขอชมคนนี้ก่อน ผมเขียว ผมเขียว ได้หรือเปล่า ดูท่าทางจะไม่ได้นะเนี่ย งั้นเอาเป็นว่าเราจะต้องเปลี่ยนชุดให้เขาก่อน เธอจ๋า มาเร็ว เดี๋ยวฉันจะทำการเปลี่ยนชุดเป็นตุ๊กตาให้เธอก็แล้วกันนะ ฮึบ นี่ เอ้า <laughs> โธ่ เปลี่ยนผิดคนซะงั้น เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะคะ อ่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งสองคนเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องไปชวนคนอื่นต่อ ฝั่งนี้เลย ผมเขียว น้องผมเขียวเธอ เธอมาเป็นตุ๊กตายองฮีให้กับฉันหน่อยนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอะไรเนี่ย เอาหายไปไหนละเมนู เฮ้ย ดูเหมือนว่า อ๋อ เราจะต้องคุยกับเขาชมเขาก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นการเปลี่ยนเสื้อผ้ามาให้ เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนเสื้อผ้า ตรงไหนนี่ไง โอ้ยเล่นตั้งนานยังไม่ชินสักที อ่ะ เปลี่ยนสีต่อ ต้องเปลี่ยนสีชุดให้กลายเป็นสีส้มเหลืองๆแบบนี้ ได้แล้ว perfect วิได้กี่คนแล้วอ่ะหนึ่งสองสามสี่สี่แล้วอ้าวนี่ไงคนที่ห้าคนที่ห้าแล้วก็คนที่หกหลังจากที่เราชวนทั้งหกคน เฮ้ยไม่ใช่หกคนนี่ <laughs> หลังจากที่เราชวนผู้หญิงในห้องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปชวนห้องอื่นกันต่อ ดูซิว่าวันนี้จะได้กี่คนกันมา มาเลยจ้า come with me ตามมานะจ๊ะ ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ด้วย ถ้าไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ ไม่ได้ ไม่เหมือน เอาล่ะคนนี้เป็นคนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับชั้นเรียนคอมพิวเตอร์นี้ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมให้กับเธอเรียบร้อยแล้ว เราจะไปชวนชั้นอื่นกันต่อ เอาเป็นว่าวันนี้ภารกิจในการชวนเพื่อนในชั้นเรียนทั้งหมดสำเร็จแล้วนะคะ แต่พี่ฝนคิดว่ามันยังไม่พอ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหมน่าจะแปดคนหรือเปล่าที่ได้เป็นตุ๊กตายองฮี เพราะฉะนั้นยังไม่พอค่ะ เราจะต้องไปชวนเพื่อนห้องอื่นต่อ นี่ห้องอะไรเอ่ย อันนี้ไม่มีเหรอ ฝั่งนี้ไม่มี เอานี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยนี่ห้องเรียนอะไรอะ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ห้องเรียนนี้ เดี๋ยวนะ เป็นห้องเรียนทำอาหารเหรอโหสุดยอดเลย คุณครูเขากำลังสอนทำอาหารอยู่นะคะ ว้าว คนนี้เลย ใช่เลย ทรงผมเดียวกันเด๊ะ แค่ต้องเปลี่ยนสีทรงผมนิดหน่อย เพราะฉะนั้นขอคนนี้อีกคนนึงก็แล้วกัน ต้องคุยกับเขาก่อนนะคะ เธอ เธอจ๋า มาเป็นตุ๊กตายองฮีให้กับฉันหน่อยนะจ๊ะ come with me เอาแล้ว เอาแล้ว ตามมาด้วยโหน่ารักสุดยอด เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนสีต่างหาก ฮึบ นี่ สีส้ม อือใช่เลย น้องยองฮีของเรา หลังจากที่เราเปลี่ยนสีเสื้อผ้าแล้ว เราจะต้องเปลี่ยนสีผมด้วย นี่ เป็นสีดำ อื้อหือคนนี้แบบเหมือนมากเลยนะ ไปต่อไปต่อ เดี๋ยวเราไปชวนเพื่อนในชั้นเรียนในนี้ให้หมดเลยก็แล้วกัน ชั้นเรียนทำอาหารมีอีกกี่คนเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนผู้หญิงในชั้นเรียนนี้อีกนะคะ อีกประมาณ สองถึงสาม คนด้วยกัน งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอชวนทั้งชั้นเรียนนี้เลยก็แล้วกัน โอ้โห วันนี้แบบได้น้องตุ๊กตาเยอะมากเลยอะวันนี้เกมของเราจะต้องสนุกมากแน่ๆเลย มาชวนให้หมดเลยจ้า หลังจากที่เราชวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องเดินทางไปที่ ไปที่อะไรเอ่ย <laughs> ไปที่สควิดเกม อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเปิดแผนที่นะ ขอที่กว้างๆนิดนึง ดูซิว่าวันนี้เรามีเพื่อนกี่คนแล้ว โอ้โห วิ่งกันตามมาเป็นเวอร์วาซีเลยอะอ่ะ เดี๋ยวขอดูแผนที่ก่อนนะ มาจ้า มาจ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะเล่นในแบบนี้แล้วก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะ เอาล่ะ หลังจากที่เราได้รหัสเรียบร้อยแล้วก็กดดาวน์โหลด นี่ ดาวน์โหลดแล้วมาแล้ว ดูสิลูกศรขึ้นเลย ประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า เมตร เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบวิ่งไปดีกว่า ถ้าเราขับรถไปดูเหมือนว่าเพื่อนๆเราจะนั่งไม่พอนะ สงสาร เดี๋ยวต้องมีการแบบปีน ปีนไอ้นี่อะไรนะ ปีนรถขึ้นไปบน บนหลังคารถไม่เอาเดี๋ยวเพื่อนตกลงมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งไปดีกว่าทุกคนมาเร็วจ้าตามมาตามมานะตามยองฮีหมายเลขหนึ่งมายองฮีหมายเลขสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ <laughs> ค่อยๆตามมาก็แล้วกันนะจ๊ะ อยากจะบอกว่าตอนนี้วิ่งตามกันมาเป็นแถวๆเลยอะโหอย่างเท่มาแล้วทุกคนเส้นทางยังอีกยาวไกลดูเหมือนว่าข้างหน้าข้างหน้าจะเป็นเป็นสนามอะไรสักอย่างเป็นสนามวิ่งนะคะสนามบอลนั่นเองพี่ฝนคิดว่าเคยมีม้าอยู่ตรงนี้ว่าจะขี่ม้าไปสักหน่อยแล้วม้าไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ดูท่าทางแล้วจะวิ่งช้าเหลือเกินขอใช้เจ็ตแพ็กไปก็แล้วกันทุกคน ต้องผ่าสนามตรงนี้ไป แล้วเพื่อนๆจะตามเรามาได้หรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยโทรตามกันแล้วกันนะให้มาถึงสนามก่อนโอ้ my god นี่ไงถึงแล้ว ถึงแล้วจ้า นี่ไงสควิดเกมมาแล้วเพื่อนมาแล้วโอ้โหเพื่อนวิ่งตามมาแบบเร็วทันใจมากเลยอีกคนนึงไปไหนแล้วนั่นเมื่อกี้เห็นแวบๆเอาแล้วไม่ออกมาสงสัยต้องเข้าไปตามเพื่อนจ๋าเอานี่ไง <laughs> โธ่มาแอบอะไรตรงนี้เธอมาเร็ว come with me ตามมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะว่าเขามีตุ๊กตายองฮีจริงๆหรือเปล่าทางไหนแล้วนี่เพื่อนไม่ตามมาสักทีไปแอบอะไรอยู่ตรงนั้น มาเร็วพวกเราตามมาตามยองฮีหมายเลขหนึ่งมา อืมแถวนี้มีตุ๊กตายองฮีหรือเปล่า <laughs> นั่นไงโอ้โห ตัวใหญ่เด่นเป็นสง่ามากๆเลยดูท่าทางแล้วน่ารักตะมุตะมิมากเดี๋ยวขอปีนขึ้นไปดูหน่อยสิ ขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยเป็นไงมั่งเนี่ยโอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักสุดๆโอ้โหหน้าตาเหมือนเราเลยอะขอดูหน่อยนะน้องหาน ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยฮึบอือหือเหมือนได้เดะนี่น่ารักมากโอ้โหดูสิ หน้าตาเหมือนกันผมก็เหมือนกัน ชุดเสื้อผ้าก็เหมือนกันนะทุกคนแล้วดูข้างล่างสินั่นทำอะไรกันนะ <laughs> ทำอะไรกันนะเพื่อนโธ่งั้นสงสัยเราจะต้อง ต้องใช้เจ็ตแพ็กลงมาข้างล่างดีกว่าฮึบปิดก่อนนี่มาแล้วโอ้โห อย่างสวยอย่างเหมือนแล้วสำหรับภารกิจการชวนเพื่อนมาเป็นตุ๊กตา เอ อี ไอ โอ ยู ในหนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงก็สำเร็จแล้วค่ะภารกิจต่อไปจะเป็นอะไรโปรดติดตามด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย <laughs>